โอ้ยนี่จะพอไหมเนี่ยนี่ก็ขนมาแทบจะหมดบ้านแล้วนะเหลือก็แต่กระมังซักผ้านะเนี่ยกับตะกร้าล้างผักโอ้เอ้าเถ้าแก่พอดีเลยฉันจะเอาของมาจำนำมาจ้ะนี่เห็นเข้าข้างในเลยไหมจ๊ะ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องข้างในเนี่ยเยอะมากแล้ว
หรอ
ข้างนอกนี่แหละ
อ๋อ
แล้ว
เนี่ยเถ้าแก่ช่วยดูให้หน่อยสิ
วันนี้มีอะไรมาบ้างเนี่ยมีพัดลมมีหม้อหุงข้าวเอ้ยอย่าบอกนะว่าไอ้นี่ด้วยเนี่ย
จ้ะ ฮะไอ้นี่เหรอ
นี่เหรอ
แน่นอนโอ้โหนี่ฉันตัดใจมาให้เถ้าแก่เลยนะเนี่ยถ้าไม่มีพัดลมเนี่ยบ้านฉันนี่ก็ยังพัดกันได้คลายร้อนไม่มีทีวีแอบดูข้างบ้านได้แต่ถ้าไม่มีเจ้าดีเนี่ยโอ้โหตำน้ำพริกลำบากนะอดตายหลายมื้อตัดใจเลยเถ้าแก่ช่วยดูให้หน่อย
โอ้ ได้เดี๋ยวดูให้
นะขอบใจมากนะจ๊ะเฮ้ย
ได้
สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศและดิฉันเปรมสุดาสันติวัฒนาค่ะอีกไม่กี่วันจะเปิดเทอมแล้วนะคะค่าเทอมไอ้หนูก็ยังไม่มีชุดนักเรียนเก่ามันก็ขาดแล้วอย่างว่าเรามันคนหาเช้ากินค่ำมานะมีเท่าไหร่ก็ต้องทำให้ลูกได้เรียนนะจ๊ะกระเป๋าแห้งตอนนี้ก็ไม่เป็นไรไม่เหมือนกับสภาพอากาศเลยตอนนี้ไม่แห้งเลยเพราะจะมีฝนตกหนักอีกแล้วค่ะเนื่องจากว่าระยะนี้เนี่ยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบ้านเรามีกำลังแรงขึ้นเลยส่งผลให้หลายพื้นที่มีฝนเพิ่มมากขึ้นวันที่15นี้คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากด้านตะวันตกของประเทศและภาคตะวันออกรวมถึงคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะคะ ฝนเยอะแบบนี้แน่นอนว่าน้ำก็จะเยอะด้วยค่ะกรมชลประทานที่อุทัยธานีตอนนี้มีการเร่งขุดโครงการแก้มลิงรองรับน้ำจากภาคเหนือค่ะพื้นที่ร่วมๆ400 ไร่ทีเดียวที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งดำเนินการเนื่องจากว่าเตรียมที่จะใช้พื้นที่ตรงเนี้ยบึงขุมทรัพย์ตำบลเกาะเทโพรองรับน้ำจากภาคเหนือลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะคาดว่าเสร็จกันยายนนี้แล้วก็นี่อากาศร้อนๆแบบนี้ที่นครราชสีมาแต่ว่าตอนเย็นฝนตกทำให้ปลาน็อกน้ำตายจำนวนมากประมงจังหวัดบอกเลยว่าอย่าเลี้ยงปลาในบ่อเยอะอาหารไม่ต้องให้เยอะเพราะว่าช่วงนี้ปลากินอาหารน้อยนะคะและที่สำคัญนะคะโรยปูนขาวไว้ฆ่าเชื้อรอบๆบ่ออันนี้ก็ช่วยได้ไปดูอากาศแต่ละภาคของวันพรุ่งนี้กันบ้างในวันพรุ่งนี้จ้ะพรุ่งนี้ภาคเหนือเนี่ยยังคงมีเมฆมากขณะเดียวกันก็จะมีฝนด้วย20%ของพื้นที่ค่ะภาคกลางมีเมฆเป็นบางส่วนมีฝนเป็นแห่งๆ20%ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆบางส่วนเช่นกันมีฝนกระจาย40%ของพื้นที่ ภาคตะวันออกมีฝนกระจาย40%ของพื้นที่เช่นกันส่วนมากที่ระยองจันทบุรีตราดคลื่นสูง2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนกระจาย40%ของพื้นที่จังหวัดดังนี้ฝนจะเยอะที่ไหนฝนตกคลื่นสูง2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆมากมีฝนกระจาย60%ของพื้นที่จุดที่มีฝนตกคลื่นสูง2เมตรค่ะ ในส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นมีเมฆบางส่วนมีฝนเป็นแห่งๆ20%ของพื้นที่ค่ะ แล้ววันนี้จะให้ไปชมภาพปิดท้ายแบบแปลกๆแปลกๆก็คือท้องฟ้านี่แหละค่ะท้องฟ้าแปลกๆไม่ค่อยเห็นกันบ่อยๆดูภาพแรกนี่โอ้โห ผู้ส่งเนี่ยน้องโบนัสค่ะเขาส่งมาเด็กหญิงณัฐนิชาไม้สันเทียเมฆฝนที่อำเภอเนินสง่าชัยภูมิค่ะ ต่อด้วยอรุณสวัสดิ์พื้นเมฆแถวแถวซีคอนสแควร์จากคุณรัตนาหวังล้อมกลางค่ะ และท้องฟ้าที่อำเภอขุนหาญศรีสะเกษจากคุณเจษดาแสงวิชัยค่ะ เดี๋ยวขอไปคุยกับเท่าแก่ต่อสักหน่อยนะคะ เท่าแก่จ๊ะตกลงว่านี่พอจะได้เงินสักเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
ก็ได้หมดนะ แต่อันเนี้ยไม่เอา
ฮะทำไมล่ะ เขาบอกว่าครกเนี่ยจำนำได้300 บาทฉะนั้นเท่าแก่จะไม่ให้ฉันจำนำได้ยังไง
ไอ้ที่ให้เขาให้ครกหินครกดินอย่างเงี้ยเขาไม่เอา
เอาแต่ไหนก็เอามาแล้วขอสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี150 บาทเอ้า
เอาแล้วครกไม่มีสากเหรอ
สากก็เปิดเทอมคราวที่แล้วเนี่ยเจ้าของโรงรับจำนำซอยนุ่มกดราคา เอาสากแท่นกระบาลแตกไปแล้ว
เออเอามา
ฮะ
เดี๋ยวให้เลย500นะ
500ใจดีจริงๆเลย เดี๋ยวฉันเข้าไปรับตังค์นะจ๊ะ นี่แหละจ้ะกว่าพ่อแม่จะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยมันลำบาก ลูกๆหลานๆเปิดเทอมนี้ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวฉันขอไปรับเงินก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีจ้า มาเท่าแก่เอาตังค์มาเลยจ้าขอบใจมากๆเลยโอ้โหใจดีจริงๆเลย